สวัสดีค่ะ ชื่อโบนะคะ ตำแหน่ง Software Automation Specialist จากบริษัท ENLIGHTEN ค่ะ วันนี้โบจะมาสอนวิธีการ Activate License โดยใช้ตัว .loc file นะคะ ซึ่งวิธีการ Activate แบบนี้เนี่ยสามารถทำได้กับแอปพลิเคชันตั้งแต่เวอร์ชัน2017 เป็นต้นไป โดยปกติอะค่ะเราจะคุ้นเคยกับการ Activate License โดยใช้ XML file มากกว่า ซึ่งการ Activate แบบนั้นนะคะ จะเป็นการ Activate ผ่าน Cloud Server หรือว่าเป็นการ Activate License แบบออนไลน์นั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าเราใช้ตัว .loc file เนี่ย มันจะเป็นการ activate license แบบออฟไลน์นะคะ โดยที่เราเนี่ยสามารถใช้ตัว license file ที่อยู่หน้าเครื่องได้เลยค่ะ ตามปกติอะค่ะ เวลาที่ตัว license อะมันหมดอายุจากเครื่องอะค่ะ เวลาที่เราเปิดตัวแอปพลิเคชันขึ้นมา ตัวแอปพลิเคชันนะคะ มันก็จะเด้งเตือนว่าเราอะไม่สามารถเข้าตัวแอปได้นะคะ เนื่องจากตัว license เนี่ยมัน expire ไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยหลังจากที่เราได้ตัว .loc file มาแล้วนะคะ ดูตาม property ก็จะเช็คได้เลยค่ะ type file จะต้องเป็น .loc file แบบนี้นะคะ วิธีการเนี่ยก็คือเราสามารถนำไฟล์ตัวนี้ไปวางไว้ตาม path ที่ทาง AVEVA เป็นคนกำหนดได้เลยค่ะ ซึ่ง path เนี่ยที่เราจะต้องเอาไปวางจะเป็น path ตามนี้ค่ะ จะเป็น Program Data AVEVA Licensing แล้วก็ Local License Pool นะคะ อันนี้เดี๋ยวโบจะใส่ไว้ล่างวิดีโอให้นะคะ เวลาเราเข้ามาในตัวโฟลเดอร์ค่ะ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีไฟล์ license ตัวเก่าของเรานะคะ ซึ่งเราสามารถคลิกขวาแล้วก็ delete ตัว license ตัวเก่าออกไปได้เลยค่ะ จากนั้นให้เราย้ายไฟล์ license ตัวใหม่นะคะ เข้าไปวางไว้แทนที่ในโฟลเดอร์ได้เลยค่ะ หลังจากที่เราวางตัวไฟล์ license เสร็จแล้วเนี่ย ก็ลองให้กดเข้าแอปพลิเคชันดูนะคะ เราก็จะเห็นว่าเราสามารถเข้าตัวแอปพลิเคชันได้แล้วนะคะ แล้วก็มันจะมีในส่วนของ license information ซึ่งเราเนี่ยสามารถตรวจสอบได้ค่ะว่า license ตัวที่เราเพิ่ง activate ไปเนี่ย มันมี expiry date หรือว่าเป็นวันหมดอายุของ license วันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร ปีอะไรนะคะ ต่อมาในส่วนของการ remove license ค่ะ ก็คือใช้วิธีการเดียวกันเลยค่ะ เข้ามาที่ path เดิม ตัว local license pool นะคะ จากนั้นให้เราทำการคลิกขวา แล้วก็กด delete ไฟล์ license ออกได้เลยค่ะ หลังจากที่เราทำการ remove license ออกไปแล้วเนี่ย พอเรากลับมาลองเข้าแอปพลิเคชันนะคะ เราก็จะเห็นว่าเราไม่สามารถเข้าตัวแอปพลิเคชันได้เหมือนเดิมค่ะ เนื่องจากไฟล์ license ไม่มีอยู่ในเครื่องนี้แล้ว ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการ activate license แล้วก็การ remove license ด้วยตัว .loc file ค่ะ
สำหรับใครนะคะที่สนใจหรือว่าชอบในเนื้อหาของ ENLIGHTEN ที่เรานำมาฝากกันในคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ทางช่อง ENLIGHTEN ของเราด้วยนะคะ หรือว่าอยากได้คำปรึกษาในเรื่องซอฟต์แวร์ด้านไหนนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาตาม Contact ที่ขึ้นอยู่บนนี้ได้เลยนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ